วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาตรวจเช็ครถประจำวันนะครับ เพื่อให้รถของเรานั้นพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับ จะเป็นการตรวจเช็คห้องเครื่องยนต์นะครับ ตรวจเช็ครอยรั่วซึมของห้องเครื่องยนต์ และรอยรั่วซึมใต้ห้องเครื่องยนต์ สำหรับการตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เราต้องจอดรถบนพื้นที่ราบนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีครับ การดึงเหล็กวัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับ ผมดึงไม้แรกออกมานะครับ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทำการเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ไม้นี้พอดึงออกมาแล้วนะครับ เราก็มาดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ควรไม่เอ่อไม่ต่ำกว่าขีดล่างและไม่เกินขีดบนนะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางของเหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าตามนี้เลยครับผม แล้วก็เสียบก่อนที่จะเสียบกลับไปคืนนะครับ ควรเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะครับ ที่จะเข้าไปอยู่ติดกับน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าไปในเครื่อง แล้วก็ทำอันตรายต่อเครื่องยนต์ได้นะครับผม ลำดับถัดมาก็มาตรวจเช็คระดับสารของเหลวต่างๆของรถนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเป็นน้ำมัน power นะครับผมระดับน้ำมันก็จะอยู่ไม่ต่ำกว่าขีดล่าง ไม่เกินขีดบนนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำหล่อเย็นก็ไม่ต่ำกว่าขีดล่างและไม่เกินขีดบนนะครับ ตัวนี้ หัวข้อที่สองนะครับ จะเป็นการตรวจเช็คภายในห้องเก๋งนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มเปิดสวิตช์เลยนะครับผม การสตาร์ทรถนะครับ แนะนำให้เปิดสวิตช์ on ก่อนนะครับ สัญญาณไฟขึ้นครบแล้วก็จะดับลงไปนะครับ ก็จะมีเกจลมนะครับ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม ตัวนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ครับ ตรวจเช็คสัญญาณแตร นะครับ ใบปัดน้ำฝนนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม การตรวจเช็คภายนอกหัวเก๋งนะครับ ก็ตรวจเช็คสัญญาณไฟต่างๆนะครับ ไฟเลี้ยวข้างประตูนะครับ ที่หน้ารถนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ไฟหน้า ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวที่ข้างประตู ความสะอาดโดยรวมของตัวรถนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ถังตัวนี้ หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ ยางหลังนะครับ ตรวจจุดอัดจระบีนะครับ ตรวจเช็คยางอะไหล่ ว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ไฟท้ายนะครับผม ไฟสองป้ายทะเบียน จุดอาจารบีจุดต่างๆนะครับผม ตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ น้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ ควรจะอยู่ในระดับสูงสุดนะครับผมของแต่ละลูกนะครับ ตรวจเช็คทุกลูกนะครับ ต้องสูงกว่าแผ่นธาตุนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ แล้วก็ไม่สูงเกินขีดบนนะครับผม รถรุ่นนี้เป็นระบบเบรก Air Over Hydraulic นะครับ แนะนำให้ ดึงถ่ายน้ำทางลมนะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ โดยรอบคันก่อนออกเดินทาง